สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Wow Story สาวๆคนไหนที่กำลังหมายตาหนุ่มคนไหนอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะเพราะ Wow Story ได้เจาะลึกนิสัยใจคอสเปคสาวตลอดจนเรื่องอื่นๆด้านความรักของหนุ่มตามราศีที่หากคุณรู้ไว้ก็คงจะสามารถเอาชนะใจพวกเขาได้ไม่ยากนัก ซึ่งขอให้นับราศีตามวันที่กำหนดไว้นี้หรือคุณสามารถเลือกดูตามลัคนาเกิดได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มเจาะลึกความรักของหนุ่มๆกันเลยนะคะ รู้ทันความรักหนุ่มราศีกรกฎ สำหรับหนุ่มที่เกิดวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคม ผู้ชายที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากที่สุดใน 12 ราศี ศิลปินส่วนใหญ่จะอยู่ในราศีนี้ ดวงจันทร์มีอิทธิพลมากกับคนในราศีนี้ และเพราะพระจันทร์เปลี่ยนแปลงทุกวัน อารมณ์ของคนราศีนี้ก็เลยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณงงอยู่บ่อยๆ แต่ก็เพราะความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้คนที่รู้จักเขาต้องสนเทอยู่เป็นประจำ และนั่นก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเขา หากเขาต้องการอะไรสักอย่าง เขาจะไม่จู่โจมเข้าหามัน แต่จะรอโอกาสและจังหวะเหมาะๆที่จะคว้ามันไว้ และเมื่อไหร่ที่เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาจะไม่มีวันเสียมันไป การเสียหรือทิ้งอะไร ต้องเป็นเขาเองที่ต้องการเช่นนั้น ผู้ชายที่แสนจะอ่อนไหว เขาจะไม่สามารถทนการถูกปฏิเสธได้ เขาเป็นคนแคร์ความรู้สึกว่าคนอื่นคิดถึงเขายังไง แบบไหน แง่ใด เขาเกลียดการเสียหน้าอย่างมาก และบ่อยครั้ง เขาจะป้องกันตัวเองจนเกินไป คนที่ไม่รู้จักคนในราศีนี้ อาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเย็นชา เขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ เป็นความสามารถพิเศษของหนุ่มราศีกรกฎ ความลึกลับซับซ้อนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหนุ่มราศีนี้ เขาสามารถเป็นคนสนุกสนานหรือเงียบ อยู่ๆก็เศร้าได้ การเป็นเพื่อนหรือคู่ครองของคนราศีนี้จะทำให้คุณงงงวยได้ว่าอีกนาทีข้างหน้าเขาจะอยู่ในอารมณ์ไหนกันแน่ หากใครชอบความตื่นเต้น ไม่เบื่อ ไม่ซ้ำซาก ต้องหาคู่เป็นคนราศีนี้ เพราะความเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไป เดาไม่ออกจริงๆ เขาคิดว่าบ้านคือรังและเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด หากเขาไม่สบายใจ ทุกข์ใจ เขาจะอยู่บ้านคนเดียวเงียบๆ เมื่อไหร่เขารู้สึกดีขึ้น เขาก็จะออกจากรังที่เขาซ่อนตัว ออกมาใช้ชีวิตปกติ และคนราศีนี้ไม่ใช่คนขี้แพ้ค่ะ มันง่ายเหลือเกินที่คุณจะตกหลุมรักหนุ่มราศีนี้ เพราะเขาจะเป็นคนสุภาพ อ่อนโยน ความฉลาดและไหวพริบของเขาชนะใจคุณได้ง่ายๆ เขาพร้อมที่จะออกมาปกป้องคุณแบบออกหน้า ทั้งๆที่เขาไม่ใช่คนเปิดกว้าง ให้คนอื่นเข้ามาได้ง่ายๆ แต่การชนะใจหนุ่มราศีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก หนุ่มคนนี้จะมีความมั่นคง สบายใจเมื่อมีเงินเต็มกระเป๋าเท่านั้น หากเขารู้สึกว่ามีความมั่นคงแล้ว เขาถึงจะคิดถึงการมีครอบครัว และถึงแม้ว่าคนคนนี้จะคิดเรื่องการหาการเก็บเงิน เขาไม่ได้เป็นคนงกเลย การใช้จ่ายเงินสำหรับเขาคือหน้าตา ดังนั้นหากเขาพาคุณไปร้านอาหารสุดแพง หรือซื้อต่างหูเพชรให้หนึ่งคู่ ก็อย่าแปลกใจว่าทำไมเขากล้าจ่าย แน่นอนว่าเขาจะทำอย่างนี้ตอนมีเงินเท่านั้นค่ะ เขาเป็นคนหวงทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของ ดังนั้นการคุยกับหนุ่มอีกคนต่อหน้าเขา มันก็จะไม่ค่อยเข้าท่านะคะ การทำอย่างนั้นจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคง เสียความมั่นใจ ระแวงสงสัย เพราะเขาไม่ชอบแข่งกับคนอื่นในเรื่องแบบนี้ เมื่อรู้จักกันมากจนรู้ไส้รู้พุงแล้ว เขาจะหาเรื่องตื่นเต้นใหม่ๆ แต่อย่าห่วงไปเลยนะคะ เขาจะคิดถึงคุณเสมอ หากเขาคิดว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาแล้วก็ จู่ๆคุณหายหน้าไป เขาจะไปตามหาคุณเอง แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ถึงเวลาทางใครทางมันค่ะ หนุ่มกรกฎเป็นหนุ่มที่ค่อนข้างขี้อาย หากชอบใครสักคน เขาสามารถตื่นเช้าแบบแหกขี้ตาตื่น เพื่อไปยืนหน้าบ้านคุณ ตามจีบคุณ จนกว่าคุณจะยอมออกไปเที่ยวด้วยสักครั้ง แบบว่าตื้อเก่งมากค่ะ เขาชอบผู้หญิงที่มีความรู้สึกมั่นคง อารมณ์ดี มีอารมณ์ขัน มั่นใจในตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ขวานผ่าซาก ในการออกสังคม เขาชอบผู้หญิงที่มั่นคง ไม่โอนเอ็นไปกับอารมณ์แบบลมเพลมพัดของเขา ผู้หญิงแบบที่เขาชอบ ค่อนข้างจะหายากสักหน่อยค่ะ ตอนเริ่มเป็นแฟนใหม่ๆ รับรองว่ามันจะหวานแบบน้ำตาลหนืดๆ หวานแสบคอเลยทีเดียว เขาจะคิดถึงแต่คุณคนเดียว แต่ที่เราเรียกว่าสุดโรแมนติกนี้ไม่ยั่งยืนนะคะ ดังนั้นหากมันเกิดขึ้นก็กอบโกยความรู้สึกนี้ไว้ หากคุณต้องการให้เขาสนใจแล้วก็ทำตัวเองให้น่าสนใจก็พอ ทำตัวให้เป็นคนมองโลกในแง่ดี ชมเขาบ้างเป็นครั้งคราว แต่อย่าชมจนเกินไป เดี๋ยวเขารู้ว่ามีแผนชมแบบไม่จริงใจ ที่ต่างกับราศีอื่นๆ ก็คือเมื่อไหร่ที่เขาโมโห ทางที่ดีที่สุดคือออกจากห้องนั้น หรือที่ตรงนั้นได้เลย เขาจะเป็นคนที่ทำให้ตัวเองเย็นลงเอง อย่าพยายามช่วยปลอบมาก มันไม่ช่วยอะไร แค่ให้เขารู้จากสีหน้าคุณก็พอ ว่าคุณเข้าใจเขา เอามือจับที่บ่าเบาๆก็พอค่ะ หนุ่มราศีนี้รักแม่มาก ดังนั้นคุณต้องทำตัวให้น่ารักต่อหน้าแม่ของเขา และอย่าทำตัวเป็นแม่ของเขาเสียเองก็พอแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าสาวๆชาว Wow Story จะได้ความรู้ รู้เท่าทันหนุ่มที่คุณหมายปอง แล้วนำคำทำนายนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพื่อนๆยังสามารถชมคลิปอื่นๆของ Channel Wow Story ที่มีอัปเดตทุกวันได้นะคะ ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ